สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องไอ style เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา ทำยำมะม่วงนะคะ นี่นะคะมะม่วงของเราเป็นมะม่วง เหลืองขมิ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพามา กินยำมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นมะม่วงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราหั่นเสร็จเลยนะคะ ลูกใหญ่มากค่ะ นี่คือมะม่วงที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่หอมแดงลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงกันเลยนะคะ มะม่วงเปรี้ยวมากเลยนะคะ จะใส่นี่นะคะพริกผงนะคะ ใครชอบเผ็ดก็สามารถใส่เยอะได้นะคะ เราจะใส่แค่นิดเดียวก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลัวมันเผ็ดนะคะ ใส่พริกผงลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วย ข้าวคั่วนะคะ นี่นะคะข้าวคั่วใส่ลงไปนิดนึงค่ะ ตามด้วยผงนัวของเรานะคะ นี่เลยใส่ลงไปนิดนึงค่ะ ตามด้วย ขาดไม่ได้ค่ะน้ำตาลค่ะ เพื่อเพิ่มความหวานนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้ามะม่วงเปรี้ยวเราก็ใส่หวานๆหน่อยนะคะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ น้ำปลาร้ารสเด็ดของเราใส่ลงไปนิดนึงค่ะ ใส่นิดนึงพอนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ สีน่าทานมากค่ะ น้ำลายแตกแล้วค่ะ คนนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ นี่เลยค่ะ คนเลยนะคะ สีสันน่ารับประทานมากเลยนะคะ มะม่วงเปรี้ยวมากเลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆเลยนะคะ ก็จะแซ่บอีกแบบหนึ่งถ้าคนชอบกินเผ็ด นี่เลยค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ นี่นะคะ ยำมะม่วงนะคะ สูตรบ้านๆเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะคะว่า จะแซ่บถูกปากขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองมาดูกันเลยจ้า นี่เลยนะคะ หน้าตาของยำมะม่วงใส่ปลาร้าแบบบ้านๆของเราก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูนะคะว่า จะแซ่บถูกปากขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยค่ะ นี่นะคะ คำใหญ่ๆเลยค่ะ เปรี้ยวมากค่ะ แต่มันจะได้กลิ่นหอมของปลาร้านะคะ แล้วก็จะออกนัวๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราชิม ค่ะ ใครอยากลองทำดูนะคะว่ามันอร่อยไหมคะ ก็ทำตามนี้ก็ได้นะคะ เราไม่มีการกะใดๆทั้งสิ้นนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ถ้าเผ็ดก็แล้วแต่คนชอบเผ็ดนะคะ ความเค็มความหวานอะไรก็แล้วแต่คนนะคะที่ชอบนะ เดี๋ยวเราชิมอีกค่ะ แซ่บค่ะ อาจจะกินไม่มีมารยาทหน่อยนะคะ แต่ว่าต้องกินแบบนี้ค่ะ มันถึงจะสะใจ ถึงจะแซ่บ ถึงจะนัวนะคะ เราใส่น้ำตาลเยอะเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามะม่วงของเรามันเปรี้ยวนะคะ ถ้าเราใส่น้ำตาลไปมันก็จะตัดความเปรี้ยวนะคะ ทำให้มันเปรี้ยวน้อยลงนะคะ แต่ว่าปลาร้านะคะ คือนัวมาก ซดน้ำค่ะ แซ่บค่ะ เปรี้ยว กินแล้วซื่นเลยนะคะ แต่ว่าก็เริ่มเผ็ดแล้วนะคะ ขนาดเราใส่พริกนิดเดียวนะคะ แต่ว่ามันก็เริ่มเผ็ดแล้วนะคะ กินกับหอมแดงค่ะ แซ่บค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะที่กินแบบไม่สุภาพนะคะ เราต้องกินแบบนี้ค่ะ มันถึงจะสะใจดีค่ะ คำใหญ่ๆเลยนะคะ นัวๆค่ะ หมดแล้วค่ะ แซ่บมาก แต่ว่าก็เริ่มเผ็ดแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นเมนูยำมะม่วงปลาร้าแบบบ้านๆนะคะ ไม่ใส่อะไรเยอะนะคะ ใส่เท่าที่มีในครัวเรือนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องไอ style ของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายค่ะ